สวัสดีครับพบกับเจนเจอร์นะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวจะมาเปิดตั๋ว 7 ปีครึ่งกันรัวๆ4 ID นะครับก็จะเป็น ID 4 5 6 และ 7 นะครับก็น่าจะรวม 320 ใบเลยทีเดียวนะครับอันนี้มีคนถามเข้ามาว่าทำไมรอบนี้เนี่ยตั๋ว 7 ปีครึ่งแจกน้อยเหลือเกินไม่น้อยนะภาพรวมทั้งหมดเนี่ยถ้าเก็บครบทุกอย่างนะครับก็จะได้150 ใบอ่ะก็เปิดกัน 15 รอบนะไม่มีตู้ 20 ใบไม่มีตู้ 30 ใบนะรอบนี้มีแค่ตู้นะครับเปิดด้วย 10 ใบเท่านั้นนะครับซึ่งก็จะมีภารกิจตามนี้เลยนะเคลียร์ stage event นะครับขนนกธรรมดานะครับแล้วก็ stage พิเศษนะครับแล้วก็ในส่วนของ guild raid guild war อันนี้กราบขออภัยนะสมาชิกกิลนะครับผมพลาดเลยถือว่าเป็นครั้งแรกนะส่งแข่งขันกิลไม่ทันนะครับคือลืมครับตอนนี้ภารกิจมันเยอะมากจริงก็กราบขออภัยจริงๆนะก็ไม่ได้แข่งกัน1สัปดาห์นะครับอันนี้คือต้องเก็บกันให้ครบนะครับและเดี๋ยวมีนะครับน่าจะเป็นวันพฤหัสที่ 9 ตอน 4 ทุ่มเดี๋ยวจะมีอีเวนต์ login พิเศษไม่ใช่ตาราง login พิเศษนะอันนี้บอกไปแล้วนะครับว่าไม่มีแล้วนะเพราะว่าของแจกเนี่ยเขากระจายแจกไปตามจุดต่างๆเรียบร้อยแล้วนะครับฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยววันพฤหัสที่ 9 ตอน 4 ทุ่มเนี่ยก็จะเป็นการ login เข้าเกมแล้วก็จะแจกตั๋ว 7 ปีครึ่งนะครับให้สะสมกันยาวๆเลยนะไปถึงช่วงประมาณปลายเดือนนี้นะครับ ตู้นี้มันเปิดได้ถึงน่าจะประมาณวันที่ 2 วันที่ 3 ตุลานะครับก็โอเควันนี้เดี๋ยวมาเปิดกันครับเป็น EP ที่ 2 แล้วนะใครอยากจะรู้นะครับมือใหม่นะครับก็ไปดู EP 1 นะ จะได้รู้นะครับว่า Ranger นะครับในตู้นี้นะครับมันมีตัวที่ ตัวไหนใช้ดีนะครับตัวไหนใช้ได้ตัวไหนย่อยทิ้งนะครับซึ่งผมก็จะบอกไปในตอนที่ทำคลิปเลยนะครับ ตัวนี้ย่อยทิ้งเลยนะครับ ตัวนี้ย่อยทิ้งนะครับ ตัวนี้เป็นตัวใหม่แต่ก็ไม่ได้เก่งอะไรมากมายนะก็ จะย่อยทิ้งก็ได้ คือมันก็อาจจะไม่ได้เก่งมากพอนะครับที่จะเอาไปใช้งานอะไรนะครับตัวนี้ใน EP 1 เคยบอกไปแล้วนะว่าจะเก็บก็ได้หรือว่าย่อยทิ้งก็ได้ เป็นเกรดใช้ได้หรือย่อยทิ้งตัวนี้ถือว่าเป็นเกรดที่ดีนะครับก็ใช้เวล140ก็พอเป็นตัว Copy นะคือ Copy นะครับหลักๆที่ใช้กันในเกม2ตัวจะมีดาวินชีกับโคนี่เศรษฐีดาวินชีนี่ ID 2นี่ผมถึงขั้นปั้น max เลยนะแต่ถ้าเกิดเป็นผู้เล่นใหม่เนี่ยใช้เวล140ก็พอครับก็ถือว่าใช้ได้ดีนะ2ตัวนี้ Copy ได้ดีครับถามว่าตัวไหนดีกว่ากันเนี่ยถ้าเน้น Copy อย่างเดียวดาวินชีดีกว่าแต่ตัวนี้ก็ใช้ดีนะเพราะว่าในเรื่องของ status เขาค่อนข้างดีเพียงแต่ว่า skill Copy เนี่ยมันติดน้อยกว่ามันออก buff เยอะกว่านะฉะนั้นตัวนี้เป็นเกรดตัวที่ดีนะครับ ตัวนี้เป็นตัวใหม่นะครับก็ อยู่ในเกรดใช้ได้หรือย่อยทิ้งก็ได้นะ อยากรู้ไปดูกันที่ EP 1 นะครับ เพราะว่าบางคนอาจจะแบบว่าเน้นนะครับใช้งาน PVP นะครับถ้าเน้นใช้งาน PVP เนี่ยส่วนใหญ่จะต้องเป็น Ranger ที่อยู่ในระดับเกรดที่ดีอยู่เหมือนกันนะถ้าตัวใช้ได้เนี่ยจะเป็นแบบลีกล่างๆหน่อยอ่ะซึ่งถ้าเกิดใครอยากจะอยู่ลีกสูงนะครับก็จะต้องคัด Ranger เกรดดีเท่านั้นนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็อยู่ในเกรดใช้ได้หรือย่อยทิ้ง อย่างใน guild raid คือแบบว่ามันเน้นตัว buff สะท้อนนะครับบราวโตโคโรสึเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยมันเป็นตัว buff ตีพื้นที่ที่แบบเฮ้ยใช้ได้อยู่นะแต่เดี๋ยวนี้เนี่ย อาจจะแบบไม่จำเป็นต้องใช้ก็ได้นะก็อยู่ในเกรดที่ใช้ได้หรือย่อยทิ้งก็ได้นะครับ บอสจระเข้ ID 4 ผมมีแล้ว max แล้วนะครับตัวนี้ก็อยู่ในเกรดที่ดีนะยังสามารถปั้น max ได้นะครับในปัจจุบันนะ damage อาจจะไม่ได้โหดหนักมากคือไม่ได้เน้นเป็นตัวทาง damage แต่ว่าถ้าปล่อยตัวออกมาเยอะๆเนี่ยมันก็จะกลายเป็น damage สะสมอันนี้ได้อยู่เหมือนกันนะและความสำคัญครับคือ combo ความสามารถ hyper แร่หนืดอาจากนั้นตัวนี้เป็นเกรดที่ดีแล้วก็ปั้น max ได้นะครับ แชมเปญเนี่ยอยู่ในเกรดที่ใช้ได้เกือบจะดีนะครับคือมันเก่ามากไปแล้วนะแล้วก็ใช้แร่เยอะนะครับแต่ถ้าเกิดแบบสมมตินะสมมติไม่ได้แนะนำให้ปั้น max ตอนนี้นะสมมติว่าคนที่ปั้น max มาแล้วเนี่ยผมมีคลิปอยู่ที่ ID หลักนะครับว่าใส่เกียร์น้ำเต้าเนี่ยเฮ้ยโหดอยู่เหมือนกันนะจริงๆตัวนี้เนี่ยในลีกล่างถือว่าเป็นตัวที่ยังเก่งมากๆเลยนะครับตัวนี้เนี่ยจริงๆก็ใช้ได้แหละเพียงแต่ว่าปัญหาเรื่องของการใส่เกียร์ยากนิดนึงคือมันใช้แร่นะครับค่อนข้างจะ เยอะมากไปนะครับ ตัวนี้นะครับก็อยู่ในเกรดที่ใช้ได้หรือย่อยทิ้งใครขาดอมตะก็เก็บไว้ใช้ได้ก่อนได้นะ แต่ว่าตัวอมตะดีๆมีเยอะนะครับตัวนี้ย่อยทิ้งทันทีเลยครับ คือ Ranger มันเยอะมากนะ สมชายย่อยทิ้งครับคิงแคปเอ็ดเวิร์ดเนี่ยถ้าอยู่ลีกล่างๆเลยอ่ะแบบล่างๆจริงสักเงินเงี้ยตัวนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะ ถ้าเกิดอยากอยู่ลีกสูงก็ย่อยทิ้งนะครับตัวคาวบอยเจสสิก้าเมื่อสลับร่างเป็น Ultra ก็จะเป็นตัวเจสสิก้าขี่ช้างใช่ไหมตัวเนี้ยแนะนำว่าให้เก็บเอาไว้มันใช้ได้มันใช้ buff วิ่งใน stage วิ่งได้นะครับหรือว่า ในโหมดของ Guild War โอ้โหพูดถึง Guild War ผมเซ็งมากส่งไม่ทันนะก็ถือว่าเก็บได้นะครับอาพิโก้นะครับถ้าใครยังไม่เคลียร์นะครับในส่วนของ stage หลัก 444 ด่านผมบอกเลยว่าตัวเกมปรับให้มันค่อนข้างจะยากขึ้นมานะคนที่ผ่านไปนานแล้วอันนี้อาจจะไม่รู้แต่ก็คนสร้าง ID ใหม่จะรู้เลยนะครับว่า 444 ด่านเนี่ยมันยากขึ้นนะฉะนั้นตัวนี้เก็บเอาไว้เล่นอัดป้อมได้นะครับฮิเมะก็อยู่ในเกรดที่ค่อนข้างจะใช้ไปในทางที่ดีเพราะว่า buff อมตะบวก buff วิ่งเนี่ย ใช้ได้นะครับในทุกโหมดนะ ทุกโหมดนะครับสามารถที่จะใช้งานได้นะครับ PVP นี่ก็ จริงๆมันก็ยังถือว่าเป็นตัวที่เก่งประมาณหนึ่งข้อเสียของมันคือเปราะบางมากๆนะครับแค่นั้นเองนะอาจารย์เป็นบอกไปแล้วนะครับ ถ้าเกิดเลือกฮิเมะกับตัวของ มูดูยางเลือกมูดูยางดีกว่านะเพราะว่าเน้น combo นะครับ combo แร่หนืดนะครับตัวนี้ย่อยทิ้งนะครับ ตัวนี้แนะนำว่าให้เก็บเอาไว้ก่อนตอนนี้เราอาจจะยังไม่ค่อยเห็นมากนักสำหรับผู้เล่นที่มาเล่นกันใหม่ๆตัวนี้เนี่ยมันออกมานานอยู่เหมือนกันนะความสามารถ hyper นะครับเพิ่ม cooldown skill ให้เก็บเอาไว้ก่อนเผื่อในอนาคตเนี่ยทาง combo อันนี้มาตัวนี้มันจะใช้ได้ดีครับจริงๆตัวนี้เป็นตัวชนที่จริงๆเนี่ยแอบโหดอยู่เหมือนกันนะเพียงแต่ว่าไม่ค่อยมีคนใช้กันนะครับ ดีนะเก็บเอาไว้นะครับดอลลี่เฮดพิษก็อยู่ในเกรดที่ดีนะครับยัง stun ค่อนข้างจะปวดมาก PVP ก็ใช้ได้ดีนะครับแล้วก็ combo ตัวนืดตัวนี้เนี่ย ID 2 ผมก็ปั้น max อยู่เหมือนกันแต่ว่าไม่ได้ใช้กำลังจัดตัวอยู่นะจริงๆตัวนี้เนี่ยใช้เวล140ก็พอครับยกเว้นว่าคนที่ต้องการเน้น combo ทางตัวหนืดครับอันนี้ก็ปั้น max ได้นะครับ ตัวนี้เป็น combo ตัวหนืดเหมือนกันนะครับแต่ว่าความเก่งกาจทางด้านการ buff เนี่ยมันมีตัว buff ที่ดีกว่าเช่นบราวบาร์บีคิวแต่บราวบาร์บีคิวไม่มี combo ไงตัวนี้ก็จะเน้นไปในทาง combo ความสามารถนะครับตัวหนืดก็อยู่ในเกรดที่พอใช้ได้นะครับ ตัวนี้ย่อยทิ้งนะครับ ย่อยทิ้งครับ จะได้ครบไหมย่อยทิ้งครับตัวนี้เก็บเอาไว้นะครับใช้ buff สะท้อนครับในส่วนของ guild raid แล้วก็ guild war โอ้โหคลิปนี้เน้น guild war ผมปวดตับเลยนะ ตัวนี้โคนี่ไดโนเสาร์เป็นตัวชนนะครับแล้วก็ combo ตัวหนืดก็อยู่ในเกรดที่ใช้ได้เก็บเอาไว้ก็ได้นะหรือถ้าไม่ใช้ก็ย่อยทิ้งนะคืออย่าง Ranger เกรดใช้ได้เนี่ยบางคนเขาไม่อยากใช้ก็ย่อยทิ้งก็ได้นะคืออย่างที่บอกว่าเปลี่ยนเป็นคริสตัลเป็นลุ้นกระดานกบเนี่ยเพราะว่าบางคนต้องการกบมากกว่านะครับเจมก็ย่อยทิ้งนะ โอ้ฟิชชูเก็บนะครับผมจะเก็บไว้หมดเลยนะตัวนี้ย่อยทิ้งนะครับไม่ใช่บราวไฟนะครับเป็นบราวไม้นะครับ คือบางตัวเนี่ยมันเป็นตัวที่เกรดใช้ได้แต่พอได้สะสมเยอะๆเนี่ยจนเป็น max เนี่ยมันเก่งขึ้นมาได้นะอันนี้ตัวพวกนี้สมมุติว่าเก็บจน max เนี่ยมันก็ถือว่าพอใช้ได้อยู่เพียงแต่ว่าตำแหน่ง Ranger ตัวชนใกล้นะครับ โคโรโบอ่ะมันต้องแบบมาจากโคโรโบนะถึงจะเจ๋งนะครับ ย่อยทิ้งก็ได้นะครับตัวนี้เคยบอกไปแล้วนะครับว่าเป็นตัว buff ที่เอาจริงๆก็ดีนะครับแม้ว่านินจาครับทีมบนท็อปตำนานเคยนำมาใช้นะแต่เอาจริงตัวนี้นะครับอยู่ในเกรดที่ พอใช้ได้หรือย่อยทิ้งก็ได้นะไม่ต้องใช้ก็ได้นะคือมันมีตัวเจ๋งๆเยอะนะครับตัวนี้ย่อยแบบไม่ต้องคิดเลยครับตัวนี้เก็บเอาไว้ก่อนก็ได้พอใช้ได้นะลีกไม่สูงมากนักครับประมาณลีกทองตัวนี้ก็ใช้ได้อยู่นะ หรือถ้าไม่ชอบก็ย่อยทิ้งจริงๆตัวมันเป็น damage ไม้นะครับแล้วก็ถ้าจำไม่ผิดมี stun แต่ว่าไม่ทะลุมาตะก็ถือว่าเป็นตัวที่ก็พอใช้ได้อยู่ครับเก็บเอาไว้ก็ได้สำหรับคนที่ไม่ค่อยจะมีตัวเท่าไหร่นะครับตัวนี้เป็นตัว buff อมตะบวกวิ่งไวใช้ฮิเมะดีกว่า ฮิเมะใช้ดีกว่านะตัวนี้ก็จากเก็บไว้ใช้หรือย่อยทิ้งก็ได้ อย่างที่บอกครับว่าลีกแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันนะ ไดโนเสาร์ได้เยอะมากครับตัวนี้เป็นตัวที่ดีนะครับ PVP ก็ได้นะครับ ทีมนินจาเนี่ยเขาเคยปั้นตัวเนี้ย max เป็นคนแรกในสมัยที่มันออกมาใหม่ๆนะเนื่องจากว่ามันยืนไกลมากครับยิง cri ค่อนข้างจะโหดตัวไฟเนี่ยเดินไม่ได้นะโดนยิง cri แป๊บเดียวเนี่ยหายอยู่เหมือนกันนะตัวนี้ใช้ดีครับเพียงแต่ว่าพอขึ้นไปอยู่ในลีกที่สูงขึ้นเนี่ยการใช้งานก็จะไม่ค่อยดีแล้วเพราะว่าจะเริ่มเจอนะครับศัตรูนะครับที่มี skill ยิงแนวหลังซึ่งมันค่อนข้างจะเปราะอยู่เหมือนกันนะคือข้อดีคือมันยืนไกลนะครับไกลมากนะครับแล้วก็ยิงไวเน้นยิง cri เป็นตัวที่ใช้ดีครับเก็บเอาไว้เลยอันนี้ย่อยทิ้งเลยนะครับตัวนี้ใช้ดีนะครับตัวนี้เนี่ยจริงๆใช้ดีเลยล่ะแต่ว่า status มันค่อนข้างจะเก่าบน top เนี่ยเราจะเห็นตอนนี้เยอะมากนะครับเจสสิก้าไม้นะครับเพราะว่า combo ตัวหนืดคือ skill มันเนี่ยมีการป้องกันทีมนะครับแล้วก็ skill ผลักศัตรูเนี่ยมันมีการข้ามไปยังแนวหลังนะครับก็ลึกสุดจอเหมือนกันเป็น skill ข้ามลึกนะเป็นประเภทเดียวกับพวก เจมมืดนะครับเป็นพวกบอส GO แบบนี้เลยนะครับ มีการข้ามที่ค่อนข้างจะโหดอยู่เหมือนกันนะฉะนั้นตัวนี้เก็บเอาไว้ได้ครับถ้าจะบ้าน max เนี่ยต้องเป็นคนที่ทีมค่อนข้างจะพร้อมแล้วแล้วก็เน้นไปทางตัวหนืดถ้าเป็นทีมทั่วไปก็เวล140ก็พอนะครับ ตัวนี้จะเก็บหรือย่อยทิ้งก็ได้ครับตัวนี้ย่อยทิ้งทันทีนะครับ ยังไม่หมดครับ ย่อยทิ้งครับย่อยทิ้งก็ได้นะครับตัวนี้เคยบอกไปแล้วครับว่ายังใช้ดีอยู่ครับเป็นตัวชนนะครับที่ถ้าไม่มีตัวชนใกล้ตัวนี้ยังถือว่าใช้ดีนะครับ ไม้ย่อยทิ้งครับอันนี้เก็บไว้ครับ เก็บหรือย่อยก็ได้ เปิดกันต่อที่ ID 5 นะครับ ส่วนใหญ่ ID พวกนี้ของผมเนี่ยก็จะเป็นการเปิดเพื่อย่อยทิ้งเป็นส่วนใหญ่นะกับบางตัวนะครับที่ใช้ดีแหละแต่ว่ายังไม่ max นะครับก็ ตัวนี้ไปแล้วนะครับยังไม่ max ก็จะเก็บสะสมครับตัวนี้เนี่ย ย่อยทิ้งหรือใช้ได้นะครับเพราะว่ามันก็มี skill copy นะเป็นตัวชนแต่ว่ามันใช้แร่ธาตุเยอะนะครับฉะนั้นเนี่ย เก็บเอาไว้หรือย่อยทิ้งก็ได้นะครับตัวนี้เคยบอกไปใน EP 1 แล้วนะ จำเป็นนะครับตัวนี้ย่อยทิ้งทันทีนะครับตัวนี้นะครับจะเก็บหรือย่อยทิ้งก็ได้นะครับได้พูดไปใน EP 1 แล้วนะครับ ใครอยากรู้นะครับมือใหม่นะครับ โอ้โหตัวนี้ความสามารถ hyper เนี่ยตัวหนืดแต่ว่า skill ไม่ค่อยดีนะคือจะเก็บหรือย่อยทิ้งก็ได้นะครับ ตัวนี้ย่อยทิ้งเลยครับ จำเป็นออกค่อนข้างจะเยอะนะครับ เจมรู้สึกย่อยทิ้งนะครับโททีย่อยทิ้งคือเจมรู้สึกเนี่ย skill มันดูดีนะแต่ใช้จริงคือไม่ได้เรื่องครับคือจะเก็บก็ได้หรือย่อยทิ้งก็ได้นะตัวนี้ก็เช่นเดียวกันครับเป็นตัวใหม่ที่เหมือนจะดีนะครับก็จริงๆพอใช้ได้แหละ skill buff นะก็เก็บก็ได้นะครับสวยงามนะครับหรือว่าย่อยทิ้งก็ได้นะ แล้วแต่ความชอบนะครับบางคนต้องการ อยากได้คริสตัลเยอะๆนะครับเช้าย่อยทิ้งครับบาบาริสต้าเป็นตัวใหม่นะครับเก็บเอาไว้ก็ได้หรือย่อยทิ้งนะครับเป็นเกรดที่อาจจะไม่ค่อยเก่งมากนัก ตัวนี้เก็บเอาไว้นะครับ ย่อยทิ้งครับคนนี้อ่างอาบน้ำเตียวหุยเป็นตัวชนที่มี buff สะท้อน damage เก็บเอาไว้ก็ได้นะเอาไว้ใช้ buff นะครับตี guild raid ในบ้านที่ บอสเนี่ยมันสามารถสะท้อนได้เก็บเอาไว้นะตัวนี้นะครับตัวนี้ก็ถือว่าอยู่ในเกรดที่พอใช้ได้ไปถึงดีเป็นตัว damage น้ำที่ถือว่าใช้ได้ดีอยู่เหมือนกันนะตัวนี้แนะนำว่าเก็บเอาไว้ดีกว่ามันใช้ได้ในโหมดอื่นๆได้หลายโหมดนะครับ guild war นะครับ stage วิ่งก็ได้นะครับตัวนี้ใช้ดีเคยบอกไปแล้วนะครับเป็นตัว buff ระดับสูงคือเป็นตัวเก่านะที่ skill buff เนี่ยใช้ดีระดับสูงนะครับแล้วก็มีการล้างอมตะฝั่งศัตรูได้ด้วยมี skill ใบด้วยนะครับก็เก็บเอาไว้นะบราวน์บาร์บีคิวใช้ดีครับตัวนี้นะครับ ใช้ได้หรือย่อยทิ้ง ย่อยทิ้งก็ได้นะคือตัวใหม่ๆนะครับอย่างที่บอกว่าบางทีเนี่ยบางคนเห็นว่าเป็นตัวใหม่แล้วอาจจะนึกว่าดีนะจริงๆใช้จริงอาจจะไม่ได้โหดมากนักนะครับตัวนี้บอกไปแล้วนะครับเก็บไว้ก่อนนะครับบราบริต้าเก็บหรือย่อยทิ้งก็ได้นะครับแฟรี่ยุขินนะครับก็เน้นใช้ใน stage หลักระดับยากปล่อย summon ออกไปนะครับบินออกไปนะครับแล้วก็หย่อนเพื่อนอัดป้อมนะหรือในส่วนของ guild war นะ guild war เนี่ย summon จิกป้อมได้นะครับตัวนี้เก็บเอาไว้นะครับ เปิดกันต่อที่ ID 6 นะครับเมื่อสักครู่ ID 5 นะครับก็ มีไฟล์พังนะก็น่าจะอัดได้ไม่ครบนะครับ โอเค ID 6 ครับก็ 8 รอบมาลุยกันยาวๆครับ ย่อยทิ้งครับมูลอัศวินชั้นสูงครับตัวนี้เก็บเอาไว้ก่อนหรือย่อยทิ้งก็ได้เป็นตัวใหม่ๆนะที่ก็พอจะใช้ได้อยู่นะครับตัวนี้ก็เหมือนกันนะจะเก็บหรือย่อยทิ้งก็ได้นะครับอันนี้ย่อยทิ้งเลยครับ ตัวนี้เก็บไว้ก่อนครับดิกล่างครับสตีฟเก็บไว้ก่อน เราจะรัวนิดนึงนะ ตัวนี้นะครับเก็บไว้ก่อนก็ได้นะลีกล่างเนี่ยเป็นตัวชนมี buff อมตะนะครับแต่ลีกสูงเนี่ยตัวชนใกล้มันมีตัวดีกว่านี้เยอะนะบางคนอาจจะเลือกที่จะย่อยทิ้งนะครับเมอรี่ย่อยทิ้งเลยครับ เจมส์รถศึกย่อยทิ้งครับแอลิสเก็บเอาไว้ก่อนเป็นตัว damage น้ำที่ก็ใช้ได้ดีนะครับแต่ก็ไม่ได้แนะนำให้ปั้น max นะใช้เวล140ทั่วไปนะครับบราวไม้ย่อยทิ้งครับต้องเก็บบราวไฟนะตัวนี้ลีกล่างใช้ได้ครับ แต่ลีกไม่เหมือนกันนะถ้าอยู่ลีกสูงหน่อยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นลีกกลางนะครับสตีฟนี่ลีกกลางนะครับเมอรี่ย่อยทิ้งครับ ตัวนี้จะเล่นก็เป็นช่วยเสริมทาง stun นะครับจะเก็บก็ได้หรือย่อยก็ได้นะตัวนี้ combo ตัวหนืดนะครับเก็บก็ได้นะครับตัวนี้จะเก็บสวยงามก็ได้นะครับ แดนครับย่อยทิ้งก็ได้นะ คือเราเน้นครับว่า ต้องการนะครับเอาไปอันนี้ย่อยทิ้งนะครับ อันนี้ย่อยทิ้งครับต้องการนะครับเอาคริสตัลไปแลกเป็นกบดีกว่าเพราะว่าต้องการที่จะปั้น Ranger ตัวดีๆ max ครับตัวนี้เก็บไว้ก่อนก็ได้นะอมตะนะครับตัวนี้เก็บก็ได้ย่อยก็ได้ครับตัวนี้ย่อยทิ้งทันทีครับ บาร์บีคิวครับดีครับเก็บไว้ตัวนี้เก็บหรือย่อยทิ้งก็ได้ครับตัวนี้ย่อยทิ้งนะ ไม่ดีนะครับตัวนี้ลีกล่างนะครับตัวนี้จะเก็บหรือย่อยก็ได้ครับตัวนี้เก็บไว้ก่อน ตัวนี้ย่อยทิ้งครับย่อยทิ้งครับย่อยทิ้งย่อยทิ้ง จริงๆเนี่ยตัวบราวเมื่อกี้ขี่มอเตอร์โบ๊ทเนี่ยเมื่อสลับร่างมันจะเป็นบราวโพไซดอนครับจริงๆเนี่ยมันเป็นตัว จริงๆให้เก็บเอาไว้นะถ้าเกิดได้เป็นร่าง ultra นะครับเพราะว่ามันใช้ใน stage วิ่งได้ดีมากๆในส่วนของ PVP เนี่ยลีกกลางครับก็ถือว่าใช้ได้อยู่เหมือนกันนะไอตัวเมื่อกี้นะ มอเตอร์โบ๊ทนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่เราจะเปิดได้ขี้เกียจสะสมไงขี้เกียจสลับร่างนะครับก็จริงๆอ่ะใช้ได้อยู่แหละเก็บเอาไว้ก็ดีนะตัวบราวมอเตอร์โบ๊ทนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะคือมันมีจุดที่สามารถนำไปใช้ในโหมดต่างๆได้นะครับตัวนี้ก็เช่นเดียวกันนะเจสสิก้านะครับสลับแล้วเป็นขี่ช้างอันเนี้ยตัวขี่มอเตอร์โบ๊ทเนี่ย เก็บไว้ก่อนนะเพราะว่าสลับร่างปุ๊บมันจะเป็นตัวบราวโพไซดอนนะครับ จำเป็นเก็บไว้ครับเมอรี่ย่อยทิ้ง เอ็ดเวิร์ดนะครับอาดารุมะนะครับเป็น combo แร่หนืดครับเป็นตัว damage ไฟแต่ว่ามันไม่ทะลุนะจริงๆเนี่ยเป็นตัวที่ใช้ได้อยู่แหละแต่ถ้าเกิดจะปั้น max ในยุคนี้เนี่ยต้องแบบเป็น combo หลังๆแล้วอ่ะ ฉะนั้นเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะ คือบางตัวเนี่ยมันสามารถที่จะเลือกปั้น max เนี่ยเป็นตัวแรกๆได้เลยพวกทาง combo แร่หนืดเช่นบราวไฟดุริยางอย่างนี้บราวไฟดุริยางจระเข้นะครับสามารถปั้นเป็นตัว max ครับ combo แรกๆได้เลยแต่ว่าทีมต้องเอา damage มาก่อนนะผมเน้นนะครับลีกไม่สูงเนี่ยเอา damage มาก่อนซึ่งดารุมะจริงๆก็ได้อยู่แหละจริงๆนะลีกล่างดารุมะยังถือว่าค่อนข้างจะเก่งอยู่เหมือนกันนะ ตัวนี้เก็บไว้ครับเก็บไว้ก่อนก็ได้เก็บไว้เก็บไว้ตัวนี้เก็บไว้ได้นะครับในส่วนของเซตวิ่งก็ใช้ดีนะ เซตวิ่งใช้ดีนะครับตัวนี้เก็บเอาไว้นะครับ เก็บเอาไว้ครับ เปิดกันต่อที่ ID 7 ID สุดท้ายแล้วนะครับก็อยากได้ตัวมาใช้งานจริงนะ ID 7 นะครับ ID นี้เนี่ย ผมก็จะเน้นไปในทาง combo นะครับเน้นทางไม่ใช่ดิเน้น collabo นะครับ ID 7นะผมจะเน้น collabo เป็นพิเศษนะครับตัวนี้ย่อยทิ้งนะครับ ตัวนี้ผมก็ คือ ID 7นะผมจะเน้นย่อยทิ้งเป็นหลักนะอามูเล่าปี่ buff ดีนะครับแต่ว่าก็ย่อยทิ้งนะตัวนี้สลับเป็น hyper ใช้กันบินได้นะครับสำหรับคนที่ไม่มีตัวกันบินก็เก็บไว้ก่อนนะอามูตัวนี้ย่อยทิ้งครับ โอ้สรุปไม่ค่อยได้ตัวดีเลยนะ ID 7นะครับเตียวหุยนะครับเก็บไว้นะครับ ซารี่ตัวนี้เก็บไว้นะครับหมูบอกไม่ดีปุ๊บย่อยเอามาเยอะเลยย่อยทิ้งเลยย่อยทิ้งตัวบินนะครับตัวบินเนี่ยก็เก็บไว้ใช้นะตัวบินนี่ควรจะต้องเก็บนะถามว่าจะปั้น max ดีไหมก็อยากให้ปั้นภาคพื้นให้แข็งแกร่งก่อนตัวบินเนี่ยใช้เวล140นะครับแล้วก็ไปสอยป้อมนะครับทีมที่แบบว่าอาจจะไม่มีตัวกันบินตัวกันบินห่วยตัวกันบินแพ้ธาตุนะครับหรือว่าไม่ค่อยได้อัปเกรดป้อมเท่าไหร่นะครับก็จะใช้ดีนะ สมชายย่อยทิ้งครับ อันนี้ผมมีตัวบินแล้วไง ตัวนี้นะครับเก็บหรือย่อยก็ได้ครับ มูนครับมูนซันเชตมูนกาสเลสเก็บไว้ก่อนนะครับตัวนี้เก็บหรือย่อยทิ้งก็ได้นะครับตัวนี้เก็บหรือย่อยทิ้งก็ได้ตัวนี้ย่อยทิ้ง ย่อยทิ้งดีกว่า บางตัวมันไม่มีอะไรพิเศษนะครับ ตัวนี้เก็บไว้ก่อนเป็นตัวชนนะครับที่กันพายุได้นะครับ มีคนถามว่าเวล110จะใช้ ultra หรือ hyper ดีนะครับ ถ้าใช้ ultra ก็เน้น buff เน้นเป็นตัวชนนะครับ เน้น buff ทีมครับ ถ้าใช้เป็น hyper ก็กันพายุ เพียงแต่ว่าถ้าเกิดเวล140สลับร่างอาจจะไม่ดีมากนักนะครับตัวนี้นะครับ ย่อยทิ้งก็ได้นะ ตัวชนมีเยอะแล้วนะครับ ตัวนี้เก็บไว้ก่อน ตัวนี้นะครับมูลนักข่าวมันมาเป็นตัวเนี้ย มันก็อาจจะใช้ไม่โหดมากนักนะครับ เก็บก็ได้ย่อยก็ได้มูลนะครับ มูลเมื่อกี้เก็บก็ได้ย่อยก็ได้บราวย่อยทิ้งนะครับ ตัวนี้ย่อยทิ้งครับ โอ้โหก็ยังไม่ค่อยได้ตัวอะไรมาเสริมนะตัวนี้เก็บไว้ก่อนก็ได้นะครับ ตัวนี้เก็บไว้ครับ เอาตัวนี้เก็บไว้ก่อนก็ได้ได้พูดไปใน EP 1แล้วไปดู EP 1กันนะ ตัวนี้เก็บไว้ก่อนก็ได้นะเรือยูนิคอร์นย่อยทิ้งนะครับ หมูหนวดย่อยทิ้งครับ จริงๆหมูหนวดเนี่ยปิดตาเนี่ยไอตัวเดียวกันป่ะน่าจะใช่นะสลับเป็น ultra เป็นมูหนวดมี buff สะท้อนนะแต่ตัว buff สะท้อนเนี่ย เลือกใช้ตัวที่มันใช้ในโหมดอื่นๆได้ดีกว่านะ ตัวนี้เก็บก็ได้ย่อยก็ได้นะครับ มาย่อยทิ้งทันทีนะครับบราวเค้กจะเก็บหรือย่อยก็ได้ใช้ได้เยอะไปครับเดนิสเนี่ยเป็นตัว buff มาตะมีคนถามว่ามันก็ใช้ดีนะพี่มันก็ดีแต่ว่าเป็นลีกที่ไม่สูงลีกที่สูงขึ้นเนี่ยพวกอมตะเนี่ยเลือกไปใช้ combo พวกมูลดูยางหรือฮิเมะก็ได้นะ อันนี้บอกดีให้เยอะเลยครับ ผมกำลังอยากได้อยู่พอดีนะ ID 7นะครับตัวนี้สลับเป็นโพไซดอนใช้ได้ครับเก็บไว้ตัวนี้ย่อยก็ได้นะซัมมอนไซครับตัวนี้อมตะบวก buff นะครับเก็บไว้ก่อนก็ได้อามูลผีจีนตัวกันบินดีนะเก็บไว้ก่อน จะได้ไม่โดนทีมที่มีตัวบินรังแกครับยิ่งตัวบินใหม่ล่าสุดเนี่ยตัวของเลียวนาร์ดบินเนี่ยมันเป็นธาตุน้ำด้วยน่ากลัวนะฉะนั้นมูลผีจีนก็จะเอาไว้จัดการได้ดีเลยนะครับตัวนี้เก็บหรือย่อยก็ได้นะตัวนี้ย่อยทันทีครับ หมดหรือยังหมดหรือยังอาจจะเร่งรีบพูดลิ้นพันกันนิดนึงนะ เพราะว่าส่วนใหญ่มันจะซ้ำๆนะครับโคนี่เก็บไว้ก่อนเช้าเมื่อกี้ย่อยทิ้งครับโคนี่ เก็บก็ได้ในลีกล่างครับลีกสูงขึ้นมานิดนึงก็ย่อยทิ้งครับตัวนี้ย่อยทิ้ง ย่อยทิ้งครับไทเกอร์ครับบ๊อบย่อยทิ้งนะครับ หมดเรียบร้อยครับ สรุปนะครับเดี๋ยวคงจะมี EP 3ทิ้งท้ายแล้วมั้งส่วนใหญ่ตัวที่ผมจะให้เก็บเนี่ยก็มักจะเป็นตัว ความสามารถดีนะครับหลักๆก็จะเป็นแร่หนืดคือแร่หนืดน่ะมันเป็นกลุ่มที่ปั้น max ได้เลยนะครับเพราะว่าเป็น combo ที่ตลอดกาลผมจะเรียกว่าเป็น combo ที่ใช้ได้ตลอดกาลครับอยู่ที่ว่าช่วงไหนจะติดดีพิเศษหรือว่าจะกลางๆขึ้นอยู่กับ Ranger ด้วยนะครับคืออย่างเนี่ยบราวไฟ max ใช่ไหมจระเข้ max ครับแล้วก็ดูยาง max แค่นี้ก็โหดแล้วนะหรือจะมาทางดารุมะก็ได้ครับอย่างตัวนี้มันอาจจะเก่านิดนึงถ้าเกิดเลือกปั้นใหม่ๆเนี่ยผมเน้นเป็น3ตัวนี้นะครับบราวไฟจระเข้นะครับแล้วก็ดูยางสาเหตุเพราะว่ามันเป็นสายพลังมันจะยืนถึกนะครับติดความสามารถได้ดีนะครับยิ่งมาประกอบกับตัว Moon Work from Home นะครับบางคนไปบอกบอสเดอไม่เอานะ ก็ไปดูคลิปรีวิวได้นะครับมันมา combo ได้ดีนะครับคือถ้าเกิดจะปั้น max ตัวแรกของทีมขอเป็น damage เน้นเป็นพวกโพลโบเรนเจอร์จะดีกว่า ยกเว้นว่ากบเก็บมาเยอะแล้วจะปั้น combo แบบทีเดียวเนี่ยหลายๆชุดเนี่ยก็เลือกปั้นได้นะถ้าจะแบบเป็นชุดนี้เนี่ยบาวไฟจระเข้ดุริยางครับอย่างตัวนืด แร่นืดนี่มันดีหลายตัวนะอย่างตัวนืดนะครับส่วนใหญ่เนี่ยตัวเจ๋งเนี่ยมันจะเป็น ตัวแสงมืดนะครับถ้าเป็นตัวปกตินะครับ โคนี่บวยก็ได้นะครับ combo ตัวหนืดนะครับซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่ได้มานะเพียงแต่ว่าตัวมันมีตัวใหม่ออกมานะครับเขาก็เลยดึง combo กลับมาใช้ครับเห็ดพิษตัวนี้ใช้ดีนะครับ เนี่ยอันเนี้ยย่อยทิ้งก็ได้นะตัวนี้เก็บไว้นะครับไป combo ครับเนี่ย ตัวพวกนี้อย่างที่บอกว่าเก็บเอาไว้ก่อนอย่าเพิ่งรีบปั้น max ครับทางตัวหนืดเนี่ยผมเน้นนิดนึงว่าตัวมันเนี่ยใช้ยากนะครับเพราะว่าตัวที่เปิดได้อยู่ส่วนใหญ่จะเป็นตัวที่เปราะบางทุกตัวเลยนะครับมันก็เลยอาจจะทำให้ combo ติดไม่ดีถ้าจะปั้น max เนี่ยเกียร์มันต้องถึงนะครับแล้วก็ต้องมีส่วนประกอบของพวกแสงมืดดีๆเยอะ ทีมต้องป้องกันกันได้นะมันไม่เหมือนแร่หนืดนะแร่หนืดพวกสายพลังยืนถึงมันเยอะมันก็เลยจะใช้ได้ดีกว่าเลือกปั้น max ได้ไม่ยากใช้ง่ายนะครับแต่ตัวหนืดเนี่ยใช้ยากนะยกเว้นว่ามีตัวแสงมืดเยอะนะครับอย่างกลุ่มพวกความสามารถดีนะครับโคนี่นักเรียนกันพายุนะครับ ซารีตาบองเพชรมูซันเชสพวกนี้เนี่ยเพิ่ม cooldown skill เป็น combo ในอนาคตก็เลยให้เก็บไว้ก่อนนะผมเก็บทุก ID เลยนะครับ skill พิเศษนะครับพวก stun นะครับ stun ไฮพิษอะไรอย่างเงี้ยนะครับ summon นะครับ summon ตัวของอะไรอะ แซลลี่ยุคหินไว้เล่นใน stage หลักระดับยากนะครับเปลี่ยนร่างอย่างนี้นะครับตัวของบราวตัวตลกพวกนี้ใช้ดีนะครับแล้วก็พวก skill พิเศษนะครับเช่นพวก ก๊อปปี้ดาวินชีโคนี่เศรษฐีพวกนี้ใช้ได้อยู่นะครับฉะนั้นเนี่ยมันมีเยอะนะตัวที่ใช้ได้ดีในนี้นะครับเดี๋ยวรอดู EP 3เผื่อเปิดได้ตัวอะไรแปลกๆใหม่ๆนะครับส่วน EP 1ก็ไปดูได้นะครับว่ามีตัวอะไรบ้างนะครับเอาวันนี้ประมาณนี้กันนะ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ